วันนี้เราก็มาเดินตลาดกันนะคะทุกคน ตลาดนัดบางบ่อตอนเย็นนะคะ เราก็เดินตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ได้แค่ก๋วยจั๊บแล้วก็ได้กล่องสุ่ม นะคะตอนนี้เราก็กลับ ห้องกันนะคะทุกคนรถเยอะมาก รถเยอะมากทุกคนแล้วเราก็กลับห้องกันค่ะไปค่ะไปเลย